เฮ้ยเย็ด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 ติดตามว่ะเฮ้ย
เย้เย้เย้เอ้ยเฟิร์สบัต
โอ้โหตาย
อ้าว เรียบร้อย
ไม่ตาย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 ถอยถอยไม่
จุกจุกจุก รับหน่อยรับหน่อยเออผมไม่ อย่าเล่นท้ายอ่ะนะ
ว้า
อย่าไปทางนั้นลิงอยู่อย่าไปทางนั้น
โอ้ย
ไหวเพื่อน
ท้ายอ่ะ จะเกอร์มันจะเกอร์แล้วพี่ครับพี่ช่วย มางัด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 
อืม
ถอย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 ตายถอยถอยถอยไป
อืม เราชอบตีตัวโล่กัน <laughs> มันใช่ไหมล่ะ มานามันหมด
ไอ้
อืมอืมไปไหนไปไหนอืม อืมไม่ได้แล้วมั้ง
ไหนที่
บนอืม น้องตู หมับหมับ หมับอืม
มันข้าหมู
ขนาดมันเอาวันนี้มามันยังไม่ถึกเลยว่ะฮัลโหล
โดดมืดแล้ว
นี่ชี้ตัวบอกให้
เนาะ
เอ้ยมัน
ลุมเลย
มันเอาวีคมาเหรอ
ใช่
เอาวิ่ง
ไอ้ ตายซะไอเวน
ความจริง
อุ้ยเอซูอยู่นี่อ้อโอ้ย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 
เฮ้ยเอาจริงเอาจริงเอาจริงบอกเลยเอาจริงจังหวะนี้เอาจริง
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
หมดหมดหมด
ลิงน่าจะกลับไปฟาร์มมันน่ะนะ ตายตายสัตว์ตายไปไหน
ไอตู้มันเอาไอตู้มันเอาไอตู้มันเอามันกดวิกเน็ตแล้ว
มานี่
ซาต้าแอร์ไลน์ไป
ตายตาย
สวยซาต้าแอร์ไลน์
เอ้ย
ไอพี่กอฟฟี่ล้างแตก
โอ
ล่างเต็ก้ปรับสองร้อยนะ
น่าเรียบร้อยโดนปรับสองร้อยเลย
เพนด้าเพนด้าเพนด้าน่าจะขึ้นอ่ะเพนด้าหาย
อยู่อยู่พุ่มมาพี่พุ่มไอ้พุ่มหลังอะเราสับสับตาย
โอเค ไปไหนแล้ววะ
ตายแล้ว
เจ็บแล้ว
พุ่มหลัง
โอเคสวยงาม เทน
เฮ้ยเทียนโดน
เทนวิ่งเร็วรับให้อยู่
อ้าว อะไรเพนด้าอะไร
รับให้อยู่รับให้อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วมันต่อยแม่นจังวะ
เออ เออ
ตายนะสัตว์เพนด้ากูบอกไว้
มึงเข่าลอยมาดิเข่าลอยมาเฮ้ยเฮ้ยกูเกือบตายแล้วจะตายแล้วโอ้
ตายนะสัตว์
ฝากที่เหลือด้วยแลน
โอ้มันพิกเกอร์ โอ้โนโอ้โน มันพิกเกอร์โอ้โอ้ยน่าเกินพี่ไบร์ทพี่ขอโชคดี
โอ้โห โชคร้ายไปซะละ
ไออย่าไปพูดถึงฮีโร่ที่ตายไปแล้วอย่า
<laughs> มันเดินออกจากเกมไปแล้ว
มันน่าเดินออกจากเกมไปนะ เฮ้ยเพนด้าเพนด้าเอาเหรอเพนด้า
ไม่นะมันถ่ายไม่มา
หาย
มันโดดอยู่กับที่
ระยะวอร์ดมันถึงไหมนะ
เฮ้ยพี่ต้องไงนะล่ะวิเทถ่ายสวยนะได้จริงร้อย
สวยงาม
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยซาต้าแอร์ไลน์
นกกระจิบบิน
ซาต้าแอร์ไลน์
บินสิบสเต็กอะมั้ย
โอ้ยมันหายหาย
ตันอืม
โอ้โห
เรียบร้อย น้องตู่กู้ชาติ
ครับ
เฮ้ยใจเย็นๆวัยรุ่น
เอากระสุนนะพี่ แตกนะหัวแตกนะหัวแตกนะหัวแตกนะไม่ถอยหัวแตกนะ
เปิดแม่งเลยจอดเนี้ยอย่าไปหยอง
นกอย่างเอากินนก นก สเต็กอะ
อ้าวเฮียมันหนีไปหมดแล้วอะ
นี่ไงหน่วย
เออ จีส
มาแล้ว
ไง
อืมตาต้าแอร์ไลน์หนีเขาคุณธรรม
ไม่ไง โอ้ยลิงมาลิงมา
ลิงมา
ลิงมา
ไหนไหน
มาแล้วหายตัวหายตัว
ไหนลิงไปไหน หายตัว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 มานี่หายตัว
หายตัวหายตัว หายตัว ไปแล้วไปดูแล้วหายตัว
ไปไหน ไปไหนมานี่ไอ้สัตว์มานี่มานี่โอ้โห
หายตัว เจ้าแซ่ฟาดตูดลิงซะหน่อย
โอ้
ต้องเร็วกว่านี้
ขอเฉยแล้วเว้ย
อย่าไปโยนกันนะเกมกำลังได้เปรียบ
ต่อ damage ไม่เข้าเลย
อืมผมไม่
ไปละคิริโตะคุง
เจอ ลิงหมาป่าตกใจที่ลิงเข้าฟ้าซ้ายออกซ้ายออก
หลังเข้าโอ้โอ้โอ้
ไหนไหน ไปก่อนเลย
สวัสดีครับพี่ได้ผมได้นะพี่
เจ็บมากแพนด้าเจ็บมาก
โอ้เจ็บ เอาคุณธรรมมา
มันกด weakness แล้วโอเค weakness เกาไม่อยู่แล้ว
ป้อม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 มาหน่อยป้อมมาหน่อย
ตีอยู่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 โอ้โอ้มันเอาตูดทับหน้าตายเลยวะ
ทำไมโทโร่มัน
โอ้โดนแล้วต่อยทีเดียวตายห่าเลยนะ กูว่าแล้วไง
ได้ได้ไหมอุ้ยชิบหายแล้ว
กูว่าแล้
ถอยก่อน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 พลาด
ว กูว่าแล้วไง
แต่มึงต่อยคนแรงไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยฮะ
อย่าตายนะอย่าตายนะ ถอยเลยถอยเลย
ตาต้าไปแล้วครับตาต้าไปแล้วบินใส่ตัวโล่หนึ่งทีและได้แพนด้ามาหนึ่งตัว และคิริโตะคุงต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้คิริโตะคุง ฟับ
ย้ายมันกลับย้ายมันกลับพี่จบแล้วย้ายมันกลับ
เทนอยู่ข้างหลังครับอืมตาตาลิงไถไถหรือเปล่าไถไม่โดน อืมแล้วกระทืบกับลิงอยู่ตรงนี้และลิงตายไป
ตายตาย
แล้วจบจบหรือเปล่าอืม
ไม่จบวะ
ลิงตัวเดียว
จบได้พี่จบได้
เอาจอบดิมันตายสี่ดิมาจบดิ
พี่บนนะ
ล้างได้ปะ ลิงตัวเดียว
ดูนะ
ล่างเลย
ดูลิงนะดูลิงนะสัตว์มันเข้ามาตอนนี้
นี่คิริโตะคุง
ใจเป็นตัวล่อและฆ่าเอง
ยืนไว้อะไรด้วย เดินติดพุ่มด้วยตู
โอ้
และเรียบร้อย เอาจัดเลย
ไม่เป็นเกี่ยวแล้วตีก่อน ไม่งั้นตายโอ้โห
นกกระจิบเรายังอะว่าบินสิบสี่สเต็กอะ
โอ้ ล่อ ล่อซะที่ห้าเลยเชียว
นกกระจิบบินสิบห้า
อ่า จอพี่มันบอกมันไม่ติดอ่ะพี่
สเต็กอะไรยังอะ อะไรนะ
มันเพื่อนผมมันบอกมันกดไม่ค่อยติดอ่ะโทรศัพท์แม่งเริ่ม